ผมเห็นการบริการของพี่แล้วก็แบบความจริงใจของพี่บอกผมทุกจุดเลย
เห็นใจพี่ไหม
นะฮะ <laughs> ใช่
ยิ้มอย่างนี้คือแบบภูมิใจมากภูมิใจในความสวยของพี่หรือภูมิใจความสวยของรถ
ถูกใจเลยครับ
อายุเท่าไหร่อายุ
เพิ่ง25เมื่อ2วันก่อน
25น้องมาร์คจบอะไรมาครับ
จบมหิดลครับผม
หน้าตาน่ารักเกิน พ่อคุณทูนหัวมาอยู่กับแม่ทูนหัวใหม่ไหมคันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเพียรตั้งอยู่ 389,000 ถึงจะเป็นป้าก็เต็มใจให้หลอกนะแต่ต้องถามก่อนว่าน้องมาร์คจะมาหลอกที่ราคาเท่าไหร่
ครับผม ผมมาไกลจริงๆวันนี้ผมขอที่ 350,000 ได้ไหมครับ
ได้ครับไปกลับราชบุรี
เซลล์บริการดีมากเห็นการบริการแล้วแบบจริงๆผมตอบไม่ลงจริง
หน้าตามีประกายเหมือนอยากได้มากแล้วนะ ป้าเป็นคนให้หลอกง่ายแล้วเต็มใจให้หลอกด้วยแต่จริงๆอ่ะคันนี้เพียรบอกกันเลยว่าเพียรไหวที่ 380,000 สวัสดีค่ะพบกับช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคสกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์ประจำทุกสัปดาห์ที่เราจะต้องเจอกันนะคะแล้วก็มีข่าวดีบอกเพื่อนๆด้วยนะคะถ้าเมื่อไหร่ช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคสนะถึง 10,000 Subscribe นะคะคุณนายรัตน์มีรางวัลใหญ่มาแจกด้วยนะคะดังนั้นช่วยกันกดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณนายรัตน์ด้วยนะคะใครที่ยังไม่กดกดได้เลยนะคะรางวัลใหญ่จะเป็นอะไรนะคะครบ 10,000 Subscribe สิ้นปีเรามาดูกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีลูกค้าเข้ามาซื้อขายหรือว่า trade in กันบ้างหรือเปล่าไปดูกันค่ะ มีลูกค้าเข้ามานะคะเห็นเซลล์เนี่ยเลื่อนรถมาจอดหน้าโชว์รูมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้ลูกค้าจะเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่า trade in กันนะคะและที่สำคัญลูกค้าหน้าตาน่ารักมากนะคะมีลูกค้ามาเจอกับน้องเอมม่าอีกแล้วนะคะขออนุญาตนะคะน้องขออนุญาต น้องอะไรคะโทษนะคะ
น้องมาครับ
น้องมาร์คเมื่อคลิปนี้ออกน่าจะเป็นขวัญใจ FC เราแน่ๆเลยเนาะ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
น้องมาร์คมาจากไหนครับผม
ตรงยาวจากราชบุรีเลยครับ
เฮ้ย มึงเด็กที่ไหนวะ ลาดลีครับ เอา มึงเด็กลาดลีเหรอ
ราชบุรี
ใช่
อ๋อหมายถึงว่ามาดูคันนี้เลยเหรอครับเพราะเห็นเลื่อนรถมาจอดให้เรียบร้อยเลย
ใช่ครับ ใช่
สนใจ Honda City เพราะอะไรเหรอครับผม
แม่อยากได้ตัวพันโทโบ แต่ผมบอกว่าผมไม่อยากได้ผมอยากได้ตัว1,500
อ๋อ อื
ทีนี้เห็นในเพจก็คืออยากได้สีบอลเงินเลย
ม อ๋อแล้วเห็นจากเพจอะไรครับหมายถึงว่าใน
ในช่องวันทูคา
ช่องทาง มาจากเว็บไซต์ช่องทางการขายของรถยนต์มือสองนะคะ One2Car
ครับ
ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการดูรถของพวกเรานะคะก็จะมีรถใน One2Car เนี่ย .com เนี่ยเยอะเลยก็แสดงว่าน้องอะไรนะเมื่อกี้แล้วน้องมาร์คเห็นไหมหน้าตาน่ารักเกินน้องมาร์คดูรถได้เลยคันนี้แบบเพิ่งเข้ามาเลยน้องมาร์ค
น้องมาร์คน้องมาร์ค ได้ครับ
They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. Nah. You don't impress me, so don't test me. Nah.
So don't test me, nah. Don't test me.
You don't impress me.
โอ้โหนี่รถเดิมมากเลยน้องเอมม่าไม่ทำความสะอาดเลยเหรอดู
แต่ดู อันนี้เห็นเขาล้างเรียบร้อยแล้วผมดูแล้วแบบถูกใจมาก
จริงเหรอ
ใช่ครับ
นี่แบบยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะน้องมาร์คแต่ว่าถ้าเกิดเข้าสปาของพี่นี่จะสวยกว่านี้อีกนะอันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยแต่ว่า
ถูกใจมาก อืม ชอบและชอบแบบดูเดิมๆอย่างนี้ผมชอบมากใช่
อ๋อเหรอแสดงว่าเป็นคนดูรถเป็น
ใช่ครับผมนิดหน่อย
แล้วดูรถเป็นได้ไงอ่ะ
ตาม TikTok พวกนี้มันมีสอนอยู่แล้วใช่
ดู seller เป็นไหม
เป็นครับผม
จริงเหรอ
อันนี้ sealer เดิมไหม
บริษัทพี่กำลังขาดจัดซื้ออยู่ฮะอยู่ราชบุรีทั้งหมดไปเปิดสาขานี้ติดต่อน้องมาร์คได้เลยป่ะดูเป็นเหรอ
ไม่จริง <laughs> ดูได้ครับดูได้
แล้วอย่างคันนี้สวยไหม
สวยครับสวย
สวยเลยเหรอ
ใช่
พี่เห็นดูแบบไม่ได้เยอะมากเลยดูแบบวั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 บสวยละ
สวยครับ
ดูจากตรงไหนอันไหนสอนพี่หน่อยสอนพี่หน่อยสมมติติต่างว่าพี่ไม่เป็นพี่ดูไม่เป็น
อ่ะก็เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยตรงนี้แล้วก็ sealer เนี่ยคือมันไม่กดปุ๊บมันแบบว่าจากโรงงานใช่มันไม่นิ่ม
นี่ มันหนึบหนึบ อ๋อ
ก็คือดูเลยว่ารถแบบไม่เคยแบบผ่านพวกอุบัติเหตุมาแน่นอนครับผม
แล้วดูอะไรอีก
นี่ก็ดูน็อต ฮะ
เก่งว่ะนี่แบบโอ้โหเป็นนี่ได้เลยนะอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
เพิ่ง25เมื่อ2 วันก่อน
25จบมาแล้วก็ทำงานแล้วก็
ครับผม สนใจเรื่องรถ
สนใจเรื่องรถ่
ใช
ชอบเลยไหมชอบเลยไหม
ถูกใจเลยครับ
แล้วคิดจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์มือสองไหม
อนาคตไว้ว่ากัน
จริงเหรอคือปกติจะไม่ค่อยเห็นนะคะที่แบบลูกค้าที่มาแล้วดูรถเป็นเลยนี่แสดงว่าศึกษามาพอสมควรแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่คือดูเป็นอยู่แล้วคุณพ่อหรือคุณแม่ที่ดูเป็นจริงๆแล้ว
คุณพ่อส่วนใหญ่เป็นคุณพ่อ
คุณพ่อแล้วอย่างถ้าฝากระโปรงไม่เดิมต้องเป็นสีอะไรข้างใน
อันนี้ถ้าเป็นของผม Honda เนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจแต่ถ้าของพวก
อ๋อ
Toyota มันจะเป็นสีออกเทาๆ
เหมือนกัน
ใช่ใช่ไหมฮะแต่ถ้าแบบของเบิกมามันจะสีดำ
ใช่ ใช่นี่เห็นไหมถ้าเกิดว่าแฟนคลับของคุณนายเนี่ยจะรู้เลยเนี่ยแสดงว่าแม่นมาก
<laughs> ครับผม
อ่ะแล้วลองเครื่องลองเกียร์ไงเพราะไม่เห็นขับด้วยอ่ะ
ดูว่า เมื่อกี้ลองสตาร์ทแล้วเรียบร้อย
แค่นั้นอ่ะแล้วดูยังไงว่าเครื่องมันดี
ใช่ ก็ฟังเสียงเอา
โอ้ดีเหลือเกินนะผู้กอ
สุดยอด
ใช่ครับผม
ฟังเสียงไหนฟังยังไงไปสอนคุณนายหน่อยขอไม่อยากรู้อยากรู้แชร์กันแชร์กันสมมติว่าเวลาพี่ดูรถนะถ้ารถคันนี้นะสวยนะพี่ดูตัว
แค่เรา ก็คือความ
H ก่อนเพราะรุ่นนี้มันชอบลอกแต่คันนี้ไม่ลอก
อืม ครับ แล้วก็ดูว่าแบบว่าเครื่องปกติเราก็ลองเร่งนิดนึงใช่
อ่ะมางั้นดูของพี่ปกติเนี่ยด้วยความที่เพชรดูรถเนี่ยมันมีหลากหลายช่องทางประมูลด้วยพอประมูลเนี่ยด้วยความที่มันเร็วเราต้องซื้อรถด้วยความเร็วอย่างเงี้ยเพชรจะเข้าเกียร์เห็นไหม
อืม อืม
เกียร์ D เกียร์ R เพื่อดูรอบว่ามันสวิงผิดปกติไหมแบบนี้ครับผมอันนี้คือพี่จะสอนเด็กที่แบบออกลานประมูลนะครับผมเนี่ยเห็นไหมถ้าเนี่ยเราเลื่อนปกติธรรมชาติมันจะตกนิดนึงถือว่าปกติถ้าเป็นตระกูล
อ่าครับ
Honda เนี่ยยางแท่นเครื่องอ่ะชอบสึกเร็วดังนั้นต้องพยายามดูแล้วเวลาเปิดแอร์เนี่ยฮะรอบมันก็จะแบบนิดนึงแต่ว่ามันต้องไม่กระพือเมื่อเป็นไปได้เนี่ย
อื ม
พี่ก็อยากจะให้ลองขับเพื่อแบบลงหลุมลงลูกระนาดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อดูลูกปืนลูกหมากอันนี้สำหรับรถยูทเนาะ
ครับ
อันนี้ประมาณนี้ไม่ดูพื้นหน่อยเหรอ
ดูแล้วครับ
พื้นก็ดูแล้ว
ใช่
พื้นหลักๆดูอะไร
ดู sealer ฮะ
ดู sealer
ดูรอย
รู้จักคำว่า sealer นี้เคยไปอบรมที่ไหนไหมเอาจริงเอาจริง
ของ auction ครับ
ของ auction ที่ไหน SIA เหรอ
ออชั่นใช่เอ SIA ไม่เคย
ไม่เคยแล้วไปที่ไหนสห
สหก็ไม่เคยไป
อ๋อสห
auction โอมากาเสะ แล้วก็
อ๋อโอมากาเสะเขาสอนอยู่เหรอ
ใช่ครับสอนดู
อ๋อสอนแบบไหนเป็นคอร์สเหรอโอมากาเสะ
เขาก็จะสอนดูพวกโครงสร้างเฉย
อ๋อเหรอพี่เพิ่งรู้นะว่าโอมากาเสะสอนไม่เคยไปเรียนเลย
ๆไม่ได้เชิงสอนนะแต่ว่าพาไปดู
ก็คือซื้อรถโอมากาเสะบ่อย
ไซต์งาน ใช่ครับ
อ๋อซื้อได้ใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าโอมากาเสะเขาขายกระบะเยอะอะยูซื้อแต่กระบะแบบซื้อไปขายกัน
ส่วนมากถ้าเป็นโอมากาเสะก็ต้องเป็นเรื่องกระบะ
กระบะใช่ไหม
ใช่
ดูไปดูมานี่จะเหมือนพ่อค้าเข้าไปทุกวันแล้วเนี่ย
ใช่
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
มาเวออกครับ
มีเวอร์พ่อค้าเฉยเลยพี่ว่าดีถ้าเกิดว่าสามารถทำธุรกิจนี้ได้
ครับผม
แต่ว่าต้องไปในโลกโซเชียลมากขึ้นเพราะจริงๆพี่เริ่มทำธุรกิจเนี้ยถ้าย้อนกลับไปนี่นะพี่ทำตอนประมาณอายุ 22 23อ่ะ
โอ้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับขอโทษ
ถ้าบอกปุ๊บช่องปิว
ขอโทษ
ตอนนั้นพี่อายุ 22อ่ะ
ครับอืม
ทำธุรกิจซื้อมาขายไปตั้งแต่แบบซื้อมา1คัน2คันสะสมไว้อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อจนผ่านมา20กว่าปีแล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าอายุน้อยแล้วเราเริ่มก่อนคนอื่นอ่ะในมุมพี่ว่าได้เปรียบแล้วเก่งมากเพราะว่าไปดูการเรียนรู้ของเราอะไรอย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ยเห็นไหมน้องเขาไปเอามาอย่างนี้คือ
อืม
รถที่แบบได้มาจาก auction อย่างเงี้ย
อ่าครับ
เนี่ยนะก็เป็นจัดซื้อทุกวันนี้พี่ทำคอนเทนต์พี่ก็จะสอนด้วยเวลาลูกค้ามาซื้อว่าให้ดู sealer ยังไงดูยังไงอย่างเงี้ยว่าด้วยความที่น้องมาร์คเขามีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะเขาก็เลยดู Honda City เนี่ยแบบง่ายมากเพราะว่าหลักๆที่น้องเขาดูเนี่ยเขาดูเหมือนกับโครงสร้างว่าแบบไม่มีรอยแกะไม่น็อตไม่มีขยับ
ใช่
ภาษาเราเรียกว่าน็อตไม่มีขยับ
ใช่ใช่ครับ
ดู sealer สิ่งหนึ่งที่ไม่เห็นทำนะดึงกระดูกงูตรงประตูไม่กลัวว่ามันตะแคงไม่คิดว่าทิ่มข้างบ้างแบบมอเตอร์ไซค์วิ่งอย่างเงี้ยหน้าหลังสวย
ครับ ก็น่าจะต้องโดนรถไอ้โดนนี่ก่อนเนี่ยโดนพวกแบบ
อ๋อแต่ว่าเปิด4บานแล้ว
ไม่ได้เปิดฮะเกรงใจ
ไม่ได้เปิด ไม่ต้องเกรงใจจะบ้าเราซื้อรถอย่าเกรงใจ
แอบเปิดนิดนึงเท่าไหร่
แล้วรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้ seller เขาก็มีแบบทำเนียนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยกดแล้วลงแต่ว่าลงแบบไม่หนึบอะ
อ่า
ลงแบบปึ๊กเลยเคยเจอไหม
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยต้องดูเยอะๆมีโอกาสต้องมาเที่ยวกำลังแอบจีบอยู่นะคะเพื่อนๆแอบจีบมาเป็นแผนกจัดซื้อของเราดีกว่าเพราะว่าน้องเขามีทักษะนะดีมากเลยครับน้องมาร์คจบอะไรมาครับ
ได้ครับ จบมหิดลครับผม
จบมหิดลทำงานยัง
ใช่ ทำเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อทำงานแล้วก็ ดูรถด้วย
ใช่ครับ
ทำงานอะไรครับ
ทำอยู่กับแม่
อ๋อ ทำธุรกิจครอบครัวจบคณะอะไร
<laughs> ผมจบไอทีครับเกี่ยวกับคอมเขียนโค้ด
จบอ๋อถอดโค้ดเหรอครับ
ใช่ครับ
ถอดโค้ดแบบเครื่องพวก AI อะไรอย่างนี้ป่ะ
อ่าใช่ใช่
แล้วมาช่วยคุณแม่เต็มตัวยัง
เต็มตัวแล้วครับ
เต็มตัวเลย คุณแม่จ่ายเงินเดือนเท่าไหร่
เอาจะไม่จ่ายวะ
เอาจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างเหรอตายแล้วลูกกตัญญูแท้พ่อคุณทูนหัวมาอยู่กับแม่ทูนหัวใหม่ไหม
กินเด็กเราถูกจับ มากินคนแก่เราไหมครับ ไม่มีถูกจับ มีถูกใจ
<laughs> มาอยู่กับแม่ทูนหัวใหม่ดีกว่าคุณแม่จริงๆบอกว่าจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างแต่แม่ทูนหัวนี่จ่ายตลอดนะจ๊ะ แอบแซวนะคะแอบแซวแอบแซวแซวลักษณะนิสัยของน้องมาร์คเหมือนพี่ตรงไหนหรือว่าพี่อ่ะก็ใช้วิธีครูพักลักจำเหมือนกันไม่กล้าถามว่ารถชนยังไงเหรอครับไอ้รถมันโดนอะไรเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเป็นโน้ตฮาวของเขาพี่ก็เลยมีความรู้สึกฝังใจว่าแบบถ้าวันหนึ่งที่เราดูรถเก่งๆแล้วอ่ะอยากจะแบบสอนให้คนที่ดูรถไม่เป็นอ่ะเขาได้รู้เพราะว่าเงินของคนเราอ่ะมันไม่เท่ากันบางคนเนี่ยเขาถือมาแบบอย่างเพียรดาว55
อืม
บาทใช่ไหม
ครับ
บางคนอ่ะเขาต้องเป็นหนี้6 ปี 7 ปีเขาต้องผ่อน 6-7 พันบางครั้งเขาไปเจอรถที่แบบชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำอ่ะ
อืม
นึกออกป่ะ
เข้าใจครับ
แล้วเขาก็ต้องเอาเงินก้อนนั้นน่ะตลอดชีวิตเขาทำให้เขาเสียเครดิตอ่ะมันมากกว่าเงินนะบางทีซื้อรถ 2-3 แสนอ่ะโอเคมันซื้อใหม่ได้แต่เครดิตอ่ะของมันจะสร้างมาแล้วเกิดอุบัติเหตุกับเขาซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวอุ้ยทำไมพี่พูดรันทดจังวะมาร์คน้ำตาซึมแล้วเนี่ย จริงพี่ก็มีความรู้สึกว่าแบบถ้าเรามีโอกาสนะอยากจะแบ่งปันความรู้ให้กับแบบเหมือนกับเพื่อนๆที่มาซื้อรถอ่ะเวลารถสมมติว่ามีโดนไหมพี่พูดก่อนว่ารถเนี่ยมันมีหมดแหละจะโดนมากโดนน้อยแต่โดนที่แบบเข้าโครงสร้างหลักอ่ะพี่จะไม่เอามาขายแต่ถ้าโดนแบบเข้ามาแล้วไม่ได้ถึงโครงสร้างหลักแบบเป็นสาระสำคัญพี่ก็จะบอกลูกค้าเลยคันนี้เกรด
อืม
B นะคันนี้เกรด C นะพี่รับได้ไหมแต่เครื่องช่วงล่างดีนะเพราะจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยเครื่องช่วงล่างแอร์เย็นแล้วก็ขับเนี่ยศูนย์ไม่เสียในมุมพี่นะพี่ก็เหมือนว่าส่งมอบรถที่แบบเขาสามารถใช้งานได้จริงๆแล้วของพี่ก็รับประกัน5
ครับ
ปี 50,000 กิโลด้วยต่อไปม้าจะรับประกันเท่าไหร่ถ้ามันได้มีโอกาสได้เป็นพ่อค้า
ถ้ามีโอกาสเหรอครับผมก็แบบ
ราชบุรีเขารับประกันไหม
รับประกันครับรับประกัน
รับประกันเหมือนกันนานแค่ไหนไม่รู้กัน
ใช่ 1 ปีหรือ10,000 โล
ก็ดีเนาะของพี่รัฐเยอะไปเพราะว่าแก่แล้วอยากจะให้แบบ <laughs> เขาเรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์กำไรน้อยหน่อยช่างอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าน้องมาร์คได้ทำรถยนต์นะเชื่อว่าน้องมาร์คเนี่ยจะเป็น dealer ที่ดีเพราะว่าน้องมาร์คเนี่ยดูรถเป็นและปัจจุบันนี้ต้องบอกก่อนว่าปากต่อปากสำคัญกว่าโซเชียลอีกเรายังไม่ได้เข้าถึงเรื่องราคากันเลยเพราะว่าเมื่อกี้เห็นให้เซลล์วิ่งมาขอราคาพี่คันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเพียตั้งอยู่ 389,000
ใช่ใช่ ครับผม ผมมาไกลจริงๆ
ละไกลมากเลยราชบุรีชั่วโมงครึ่ง
ผมมาไกลมากขับ 2 ชั่วโมงเลย
เอาทำไมอ่ะรถติด
ใช่ ขับช้าครับ
เอาขับช้าเฉยๆกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ประมาณขับประมาณ50ครับผม50 60
โอ้ พูดจริงป้าเป็นคนให้หลอกง่ายแล้วเต็มใจให้หลอกด้วย
แค่เธอว่าล้อมฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจ
ว่าใครมีมนุษย์ที่ไหนขับ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะเป็นป้าก็เต็มใจให้หลอกนะแต่ต้องถามก่อนว่าน้องมาร์คจะมาหลอกที่ราคาเท่าไหร่
ผมแบบมาไกลมากและ
ไกลมาก
อยากมาจริงๆแล้วเซลล์บริการดีมากตอนเข้ามาปุ๊บพนักงานเอาน้ำให้เลยยังไม่พูดอะไรสักเลยนะครับเห็นการบริการแล้วแบบวันนี้ผมจริงๆผมต่อไม่ลงจริงๆแต่ก็จำเป็นต้องต่อวันนี้ผมขอที่350,000ได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับไปกลับราชบุรี
เซลล์บริการดีมากเห็นการบริการแล้วแบบจริงๆผมต่อไม่ลงจริง
อันนี้ต้องบอกน้องมาร์คก่อนว่าคือพี่รัตขายก็คืออันนี้เนี่ยด้วยความที่รถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวพี่รัตสปาดูแลให้210 จุด
อ่ะ โห
เพราะน้องมาร์คคือเมื่อกี้เห็นเซลล์แจ้งคือซื้อสดด้วย
ใช่ครับ
หน้าตามีประกายเหมือนอยากได้มากแล้วนะต้องบอกก่อนนะทุกคลิปเดี๋ยวลูกค้าก็จะบอกว่าเจอคุณนายรัตน์แล้วลดให้ตลอดเลยแต่จริงๆอ่ะคันนี้พี่รัตบอกกันเลยว่าพี่รัตไหวที่ 380,000
อืม
ทำไมต้องกลืนน้ำลายหือนี่
380,000เหรอครับ
ใช่แต่ว่าอย่าลืมว่าได้การรับประกันเพราะคันนี้เพิ่งเข้ามาเห็นรถมันเลอะๆอย่างนี้อย่ากังวลนะคะเพราะว่าน้องมาร์คดูรถเป็นเขาเลยกล้าซื้อในสภาพรถแบบนี้
380,000ใช่ไหมครับ
แต่อย่างนี้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องต่อแล้วนายโอนให้ถ้าเกิดโอนแบบเขาเรียกว่าใช้ทรัพย์
จบเลยนะครับ อ่า
ก็ต้องมีแสนละพันถูกไหม 380,000ก็โดน 3,800ละ
แล้วก็ภาษี
ภาษีต่อให้รู้อีกดูละเอียดนะเนี่ยดูเร็วและดูละเอียดมากภาษีไม่ได้ขาดต่อนะคะแต่ว่าน้องฝ่ายทะเบียนยังไม่ได้มาแปะ
โห
แค่นั้นเอง
อันนี้ยางปีอะไรครับ
ไม่ต่ำกว่าปี22แน่นอน 19 23รู้ไหมแปลว่าอะไร
อืม 23 อยู่ครับสัปดาห์ที่19ปี23
สัปดาห์ที่ 19พี่บอกแล้วว่าต้องซื้อตัวมาอยู่จัดซื้อ
มึงรู้ตัวไหม ว่ามึงอะเปรียบเสมือนเพชรที่อยู่ในตม กูคือเพชรเหรอ
เข้าใจว่า
แต่ผมเห็นตอนแรกอยู่แล้วก็คือ38ก็ได้จริงๆผมเห็นการบริการของพี่แล้วก็แบบความจริงใจของพี่บอกผมทุกจุดเลย
เห็นใจพี่ไหม
นะฮะ <laughs> ใช่
โดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที
ก็คือ
โอ้โหเห็นถึงใจเลยนะ
จริงๆก็ไม่อยากต่อเยอะเลยเพราะว่ารู้ว่ารถแบบดีอยู่แล้ว
ไม่เยอะเลยต่อ 350,000 ไม่เยอะเลยครับ
เผื่อฟุกได้
เอาเผื่อฟุกเพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่อะไรนะครับคุณนายก็คือขายรถก็คือเน้นคุณภาพน้องมาร์ค โจทย์มีอยู่แค่นี้เลยเอาไปใช้แล้วเอาใช้ยาวๆพอใช้ไปเสร็จก็ไปขายทำธุรกิจเองเลยเพราะว่าน้องดูรถเป็นซื้อมาขายไปเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่พี่มองว่าในปัจจุบันมันทำให้เกิดรายได้ได้และพี่ก็เชื่อว่ามันสามารถสร้างรายได้มากกว่าพนักงานประจำแต่เสียดายอ่ะเราจบมหิดลน่าจะทำงานข้างนอกสักปี2ปีไหมทำไมไม่ทำข้างนอกอ่ะ
ก็คือใจก็แบบว่าอยากจะ
คุณแม่
สานต่อของเขาอยู่แล้ว
ไม่ให้เวลาสักปี2ปีเหรอน่าจะแบบไปเรียนรู้ระบบอะไรแบบนี้
อ่า
เรียนเก่งด้วยนะจบมหิดลลูกชายพี่รัฐก็เรียนอยู่แต่เรียนอยู่ลาดกระบัง
อ่า อ๋ออ๋อ
เรียนแบบนี้เหมือนกันเลยเรื่อง
แต่ลาดกระบังน่าจะเป็น
ใช่แต่ว่าเขายังเบบีนะเขาแค่11ขวบเขาอยากเป็นวิศวะการเงินแต่ไม่ใช่แบบเรียนการเงินจ๋าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนกับว่าถอดโค้ดแบบนี้เหมือนกันว่าตอนนี้เขามาถอดหุ่นยนต์อยู่
ดีกว่า ครับ <chuckles>
พี่เข้าใจเลย
เก่งมากเออ
เราก็เก่งนะเนี่ยพี่เสียดายนะย้อนกลับมาอีกแล้วเดี๋ยวก็คุยเป็นเรื่องแม่ทูนหัวอีกอะ <laughs> แล้วคันนี้เนี่ยน้องจะเอาไปเลยหรือว่าจะให้พี่ล้างทำความสะอาดอะไรให้
ถ้าคันนี้ผมก็เดี๋ยว เอาไปเลยดีกว่า
เอาไปเลยด้วย
ใช่เพราะว่าผมเห็นแล้วล่ะ
เฮ้ย นานๆทีจะเจอลูกค้าที่แบบไม่ให้คุณนายล้างเพราะว่ามาไกลใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปล้างเอง
ใช่ฮะ
ล้างเป็น
ได้ครับถ้าคุณนายล้างเป็นบุญตามากเลยนะครับเนี่ย
ต้อง
<chuckles> เอาละ
คุณนายล้างได้ไงแต่ว่าต้องรอนานหน่อยปกติคันนึงนี่คุณนายล้าง3วันนะ
โอ้
จริงคือล้างแบบใช้แปรงสีฟันอะ
ปานีต
ใช่เราไปเปิดรถแต่ว่าบังเอิญคันนี้เพิ่งเข้ามาแล้วน้องมาเขาก็จิ้มถูกด้วยนะเพราะดูจากวันทุคาใช่ไหมแล้วก็ดูแล้วก็จิ้มมาเลย
อ๋อ ใช่ครับผม ใช่
แล้วพี่ถามนิดนึงทำไมไม่ดูที่อื่นทำไมถึงพุ่งตรงมาที่นี่เลย
ก็คือเห็นราคาก็โอเคเซลล์บริการดีอันนี้คือแบบ
แล้วรู้ได้ไงว่าเซลล์บริการดีโทรคุยเหรอ
ใช่ครับผมโทรคุยกัน
แล้วรู้ได้ไงว่าสัมผัสยังไงว่าเซลล์คนนี้บริการดี
น้ำเสียงก่อนต้องการที่จะอยากขายหรือเปล่าอย่างเงี้ยพี่เอ็มมาก็ดูแลดีมาก
แค่น้ำเสียงคือแบบเป็นปัจจัยทำให้ตัดสินใจมา
ใช่ น้ำเสียงการดูแลการสอบถามพวก รูปภาพเพิ่มเติมพวกเล่มของเนี้ยเขา บอกหมดเลยใช่ตอบชัดเจนมากก็เลยมั่นใจ
ตอบชัดเจน หรือว่าไปแล้วหลายที่ไม่กล้าบอก เพราะว่าเคสนี้นะต้องบอกก่อนว่าพี่เอมม่าเนี่ยเซลล์นะคะมาต่อคุณนายน่าจะวันสองวันแล้วแหละ
<laughs> ครับผม
แล้วก็เงียบไปแล้วก็มาวันนี้นี่หน้าแดงแบบนี้แสดงว่าไปดูที่อื่นมาแล้วใช่ไหมบอกความจริงมาก่อน
ถูก ไปดูมาที่หนึ่งแล้ว
แล้วรถสวยไหม
เขาขายเหมือนโก่งราคาแล้วรถไม่ได้สวยขนาดนั้นใช่รถมีการเก็บรอบคันมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ดูด้วยว่าเก็บรอบคันเก็บรอบคันในภาษาของมาร์คเป็นยังไง
ก็คือตีรถอาบน้ำนะก็คือทำสี
อ๋อตีรถอาบน้ำทำส
ใช่
ี แต่มาถูกใจคันนี้กว่าก็ต้องขอบคุณน้องมาร์คมากเลยนะคะก็สรุปกับเจ้า
ครับผม
Honda City คันนี้ก็จบไปที่ราคา 380,000 เนาะแล้วแบบแหมพี่ก็เกรงใจมากเลยก็คือฟรีค่าโอนไปให้เพราะว่าน้องมาร์คบอกว่าไม่ล้างนะคะภาษีต่อให้เรียบร้อยยางปีใหม่ปี 2003 ยิ้มอย่างนี้คือแบบภูมิใจมากภูมิใจในความสวยของพี่หรือภูมิใจความสวยของรถ
ภูมิใจในการบริการครับผมใช
อ๋อจริงเหรออ๋อ่พี่พูดเยอะใช่ไหม พูดเยอะกว่าคนซื้อเห็นน้องน่ารักน่ารักแล้วมากับคุณพ่อคุณแม่ก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้องเป็นคนใช้ได้ว่ะในมุมพี่นะเพราะว่า character พี่เนี่ยบอกว่าพี่ชอบคนเก่งอ่ะคือแบบเด็กที่แบบ25แล้วแบบมาช่วยงานคุณพ่อคุณแม่พี่เห็นถึงความพยายามของเราไงการดูรถเนี่ยถ้าเกิดคนไม่ชอบเนี่ยดูไม่ได้นะถูกไหมดังนั้นคือพี่ก็เชื่อว่าน้องมาร์คน่าจะโดนฝึกฝนมาระดับหนึ่งเลยแหละแต่เสียไปนิดนึงนะเมื่อกี้ทำให้พี่ตกใจหัวใจลงมาในตาตุ่มเลยนะเพราะว่าต่อทีหนึ่ง350,000จาก 389,000
วันนี้ผมขอที่ 350,000ได้ไหมครับ
นะต่อให้แบบใจหวิวเลยช็อตเมื่อกี้นี่ถามจริงๆตอนนั้นอะถ้า 389,000 ถ้าพี่ไม่ลดเลยซื้อไหม
ก็ซื้อนะครับ แต่นี้ก็
ตายแล้วพลาดคุณนายพลาดอีกแล้ววันหลังนะแฟนข่าวเราเจอคุณนายนี่นะห้ามต่อเลยนะขอความกรุณาเลยนะเนาะก็ขอบคุณน้องมาร์คมากนะคะผมก็เดี๋ยวเดินทางโดยสวัสดิภาพก็เดี๋ยวเราเข้าไปทำสัญญากันข้างใน
ได้ครับได้
โอเค ก็จบกันไปอีกหนึ่งวันแล้วนะคะวันนี้ก็มีลูกค้าเข้ามานะคะก็หลายรายอยู่ก็มีบางท่านนะคะไม่อยากให้ออกกล้องบางท่านก็อยากออกกล้องแต่วันนี้ก็จบไปด้วยดีกับน้องชายแสนน่ารักน้องมาร์คนะคะที่แอบมาหลอกดาวกันนะคะ
คุณหลอกดาว ดาว ดาวฟังผมก่อนคือผม
มาแอบหลอกคุณนายนะเพราะว่าจริงๆอ่ะ 389,000 น้องมาร์คเขาก็ซื้อนะแต่คุณนายก็ให้ไปแล้ว 380,000 ก็ตามนั้นเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ฝาก FC คุณนายนะคะฝากกดติดตามกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคสด้วยนะคะแล้วพบกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ